อุ๊ยทุกคนวันนี้แอบมาเที่ยวตลาดขายของป่า ไม่ได้ตลาดขายของป่าเป็นข้างทางไปแม่ฮ่องสอน เจอกล้วยไม้ด้วย มัดละ20 บาทเอง เอื้องเงินแดง เดี๋ยวดูอยากได้อะไรบ้าง มีเอื้องเงินแดง
อันนี้เป็นกุหลาบแดง อันนี้เป็นสามปอยแต่อันนี้เป็นกุหลาบแดง
เออกุหลาบแดงกับสามปอยนี่แค่20 บาทเอง
อันนี้เป็นสายสามสีกำลังแต่งช่อดอก
สายสามสีก็20ว่ะอยากได้หมดเลยเนาะ เป็นกระเช้าก็มีนะครับ เดี๋ยวเราช่วยเขาซื้อกันเนาะ เอาเปิดแฟลชละฮะ
ถ่ายรูปนายไปหน่อย
คนเขาขายหมดเลยอะต้นละไม่กี่บาทเองอะ เนี่ยแหละครับ ถ้าเราจะซื้อจริงเขาจะแกะขายให้หมดเลย โอ้ยมีเยอะ <laughs> ที่เมื่อกี้ได้มา6 มัด 100นะ เดี๋ยวจะขอซื้อฟ้ามุ้ยอีกเถอะ อยากได้ฟ้ามุ้ย โอ้เยอะเลยอะ ทุกคน เข็มแดง ติดเต็มต้นไม้เลย ดูดิ
กล้วยไม้หมดละเนี่ย
<laughs>
ม่วงถ้ามันดอก
โอ้โห เข็มแดง โอ้เยอะเยอะเยอะ
ไม่ถ่ายรูปมาเนี่ยมอนไข่เนี่ย
โอ้มีทุกคนมีสายน้ำค้างด้วย
ใส่ข้างมันมี
โอ้
นี่มอนไข่กำลังดอก
โอ้ยังเยอะเลย เออเปาะอย่างก็ค่อยได้ละเว้ย โอ้โหทุกคนดูดิ โอ้มีเยอะมากเลย เดี๋ยวไปดูกันนะเราจะได้อะไรบ้าง โอ้เยอะมากเลย
บนนี้จะเป็นอายเลต
ไอยเลดบ้านมีแล้วครับแต่สายน้ำค้างม่วงนี่ยังไม่มี
มีแล้วเนาะ
แต่ก่อนก็มีเหมือนกันนะขายโจดเปีย
สายน้ำข้างเนี่ย เมื่อก่อนเป็นกระถางก็มีนะแต่ว่าอันเป็นกระถางมันบ่มีแล้วอะ
แต่มันหลายอย่างมันเลี้ยงที่ในเวียงบ่ได้เนาะผมก็เลยบอกเอาไปอย่างรองเท้านาลีเนี่ยมันเลี้ยงแล้วมันจะบ่รอด
ถ่ายรูปไปก็ได้เนาะ
ครับ
แต่เมื่อแล้วนี่อันนี้ รองเท้ามารีเหมือนกันถ่ายรูปไปก็ได้บ่เป็นหยัง
อันนี้โอ้โหอันนี้งาม โอ้เนี่ยเสียดายนะ
อันนี้จะดอกตลอด
ถ้าอย่างอี้ขายกระถางเท่าไหร่ครับเนี่ย
กระถาง500จ้ะ
อ๋อมันก็มาแปลงแล้วเนาะบ่ใจเตือนเวลามีคนอยากได้ผมจะได้เข้ามาเอา
เจ้า
สรุปหมดไป200เองครับได้ต้นไม้ไป ได้อะไรอะฟ้ามุ้ยสายน้ำค้างม่วงเงินแดง กุหลาบแดงสามปอย
สายสามสี
สายสามสีลืมไปเยอะเกินครับ เอาครับทุกคนสวัสดีครับ